Signature ในร้านเลยคือซึ่งจะเป็นอีกที่นึงเหรอ เห็นไหม คือมันเป็นคลาสสิกอะทุกคนคือทุกคนไม่มาไม่คือพลาดแล้วนะถ้าเกิดว่าไม่มานะครับ โอเคสวัสดีทุกคนนี่คือเป็นคลิปแรกของช่อง YouTube เบซันนะครับวันนี้เราจะตะลุยนะครับร้าน เปิดใหม่นะครับที่ปัตตานีนะครับทุกคนชื่อร้านอะไรนั้นเราไปดูกันเลย โอเคทุกคนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเปิดใหม่นะฮะเป็นร้านแบบ คือชิวๆนะฮะเป็นร้าน relax ทุกคนร้านจุดยืนนะฮะนี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสั่งอาหารกันโอเคครับ โอเคทุกคนนี่คือเราอยู่ที่นะครับโต๊ะแล้วนะเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันดูบรรยากาศโอ้โหแบบนั่งชิวๆอ่ะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเรียกน้องเขาครับโอเคน้อง นะครับ นะครับตอนนี้นะครับมีเมนูอะไรมั่งครับอะไรคือเป็นแบบ signature
ได้ครับ เมนูแนะนำก็จะเป็นไก่ย่างนะครับ ไก่ย่างเนื้อปลาร้า
ไก่ย่างเนื้อปลาร้า
ครับผม
อ่ะแล้วก็
แล้วก็ข้าวซิงเงอีแกบวกไข่เจียวนะครับ อันนี้เป็น
สิงไงเกสิงไงเกก็คือว่าสามจังหวัด ถ้าเกิดว่าภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทย ข้าวแกงครับ
ปลาต้มไหม
ใช่
เหมือนกับว่าปลาจืดเนี่ยแหละไปปลาต้มจืดเนี่ยแหละโอเคโอเคเอา signature ในร้านแล้วกันนะครับเอา ข้าวซิงไงเกนะครับแล้วก็ที่เด็ดๆก็คือ
โอเคครับ ข้าวปากเป็ดนะครับ
ข้าวปากเป็ดเอาเลย
โอเคครับรอสักครู่นะครับ
ครับ โอเคทุกคนอาหารมาแล้วนะครับนี่คือเราสั่งนะครับเป็น signature ในร้านเลยคือซึ่งจะเป็น ซิงไงแกนะครับเสร็จทีนี้จานหนึ่งก็คือจะเป็นข้าวปากเป็ดนี่ทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่ายังไม่เคยลองอ่ะทุกคนจะต้องลองนะครับข้าวปากเป็ดนะครับ อ่ะแล้วนะครับจะเป็นยำทุกคนเป็นยำทะเลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะชิมกันนี่ คือนี่เบซันบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าคลาสสิกมากๆนะครับทุกคนมัน คือ ชามอ่ะนะครับกับจานเนี่ยมันเป็นของอะไรนะของโบราณทุกคน คือชอบมากๆเลยร้านเนี่ยจริงๆอ่ะ เห็นไหม โอ้โหคือแบบอีกที่นึงเหรอ เห็นไหม คือมันเป็นคลาสสิกอะทุกคนนะฮะโอ้โหแบบนะคือตกข้องคืออ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะชิมแล้วกันนะทุกคน เขาเรียกว่านะครับ ซิงไงเกนะครับทุกคนซิงไงเกก็คือว่าให้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะนะครับ ต้มจืดอ่ะต้มจืดอ่ะ ต้มปลาเฮ้ยทุกคนอ่ะลองชิมแล้วกันนะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทุกคนเหมือนกับอยู่ในนาทุกคนนะ คือแบบรสชาติแบบ คือโอเคมากทุกคนนะอ่ะต่อไปเราจะมาชิมนะครับข้าวปากเป็ดทุกคนนี่ ใครยังไม่ลองต้องลองนะครับนี่คือเบซันลองครั้งแรกที่นี่นะครับทุกคน ข้าวปากเป็ดทุกคนนะดูปากสิอ่ะเดี๋ยวเราจะชิมนะครับทุกคน คือแบบว่าน้ำจิ้มแบบนี่ไงแบบ คือซีฟู้ดนะทุกคนนะฮะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ทุกคน นะฮะ นุ่มมากครับ คือเป็ดสดมากทุกคน โอ้โหแบบน้ำจิ้มคือแซ่บมากๆเลยครับโอ้โหแบบ โอเคนะฮะต่อไป คือชิมเนี้ยนะครับนะคือไปไหนมาไหนก็ทุกคนจะต้องนะครับ ยำทะเลทุกคนนะ ยำทะเลที่บาซันสั่งก็คือจะมีหมึกนะครับจะมีกุ้งนะครับนะเดี๋ยวเราจะชิมยำกันทุกคน นี่ โอ้โหทุกคน มันเป็นอะไรที่แซ่บนะฮะโอ้โหอร่อยมากทุกคนนะคือกุ้งสดนะฮะหมึกสดทุกคนต้องลองแล้วครับโอ้โหแบบ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมินจะคอยนะฮะนี่ไอ้มินจะคอยจะกินแล้วนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเรากินกันก่อนทุกคน โอ้โหทุกคนนะฮะนี่หมดเกลี้ยงแล้วครับโอ้โหนะจะบอกว่าตะเกียนะครับสั่ง ข้าวปากเป็ดคือเบซันไม่อยากจะกินหรอกนะครับให้น้องเขาอ่ะ ไม่เอาครับโยนไม่ให้เบซันโอเคนี่คือจะบอกว่าอร่อยมากๆครับทุกคนนะคือต้องลองนะถ้าเกิดว่าใครมาปุ๊บนะฮะร้านจุดยืนปุ๊บทุกคนจะต้องมานะครับ ข้าวปากเป็ดทุกคนนะอิ่มแล้วครับโอเคครับ โอเคทุกคนนะฮะเรากินเสร็จแล้วทุกคนนะที่ร้านจุดยืนแห่งนี้นะครับโอ้โหคือทุกคนไม่มาไม่คือพลาดแล้วนะถ้าเกิดว่าไม่มานะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเบซันนะครับให้น้องเขาฝากร้านแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ ฝากด้วยนะคะ ร้านนั่งชิลแหล่งเช็คอินใหม่ในปัตตานีเลยนะคะ ชื่อร้านจุดยืนค่ะ บรรยากาศก็จะให้ความแบบว่าโรแมนติกนะคะ สบายตาเป็นไงเบซันมาแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้โหคือนี่ข้าวปากอะไรนะปากเป็ดอะโอ้โหอร่อยมากนะครับคือเนื้อเนี่ยมันแบบ
ปากเป็ด signature
นุ่มมากเลยครับ
ใช่ใช่
คือเป็นคนที่ไม่ชอบกินเป็ดนะแต่ว่าแบบมาที่นี่ก็กินได้ไงโอ้โหทุกคนไม่กินไม่ได้เลยนะครับโอ้โหอยาก
กินได้ใช่ไหมคะ ใช่ ฝากด้วยนะฝากด้วยนะจะมีเมนู
นะครับ โอเคฝากนะครับ
signature หลายอย่างมากเลยค่ะ เป็นเซตซิงไงอีแกนะคะ เซตต้มยำเซตอันนั้นด้วยนะ ต้มแซ่บเนื้อ ทุกคนอยากให้ลองแวะมานะคะบรรยากาศก็โอเค
ใช่ต้มแซ่บโอ้โหแบบ ใช่ โอเคเดี๋ยวฝากนิดนึงเพราะว่านี่คือจะเป็น คลิปแรกของการทำ
ของเบซันใช่ไหม YouTube
YouTube นะครับแล้วก็มาสถานที่แห่งแรกเลยนะครับใน YouTube ก็คือว่า ร้านจุดยืนนี่ไง
จุดยืนปัตตานีค่ะ
โอเคนะโอเคนะครับเดี๋ยวเจอถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เบซันไปที่ไหนนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับโอเคบายครับ
ค่ะ